สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยนางสาวสุชาพิษ เรืองกูล ซึ่งจะมานำเสนอบทวิจารณ์จากบทกวี เหาเมฆเทาใต้เงาจันทร์ค่ะ โฮกโฮก กระโชกกระชั้น ลมนิ่งบ่ายนั้น น้องพี่สี่ลุมกุ้มล้อม อีดำไอด่างตั้งป้อม ฉับไวไอมอม อีผอมโดดผางขว้างฟัด งูแผ่แม่เบี้ยระบัด ละเลื่อมเลื้อยลัด ลอดใบไม้เลียบโลงไม้ ฉมวกฉวยพลันทันใด แม้จักหวั่นใจ ก็หมายใจทะลวงจ้วงแทง พองูผงกพกแพง ก็ใส่เต็มแรง ฉมวกจวกได้ใต้คอ เมื่อสี่สหายเห็นเป็นต่อ มิรั้งมิรอ รุกใส่ไอยาวเห่าดง อสรพิษพิษสง ยังฤทธิ์รงก็พ่นพิษร้ายส่ายหัว อีดำมิทันหันตัว ก็ร้องระรัวถอยกรูดด้วยกริ่งและเกรง ไอด่างก็โหยงโดดเหยง แต่ลายนักเลงยังตั้งหางชูหูชัน เขารีบเผด็จศึกพลัน ด้วยหัวจอบหัน กระหน่ำซ้ำฟาดซ้ำซ้ำ ฝั่งเหาเฝ้าดิ้นสิ้นกำ เหลียวดูอีดำ ตาข้างนึงคล้ำน้ำพิษ ไอด่างก็ตานึงปิด น้ำเกลือเฉพาะกิจ ชะล้างปฐมพยาบาล รีบนำสองผู้กล้าหาญ สู่คลินิกสถาน พบสัตวแพทย์ก่อนพลบ คืนนั้นใต้เงาจันทร์สงบ เทาเมฆทะมึนทบ จิตทบเมฆหม่นใจมัว แท้งก็หนีซุกหัว เลื้อยรุดมุดรั้ว แต่เลียบโรงไม้ชายคา จิตคิดพิฆาตตามฆ่า ยังไม่ลดรา เขาถามเขาทำทำไม ทั้งอาจจะช่วยหมาไล่ ให้มันเลื้อยไป ต่างไกลร้างกันก็พอ หมาก็มิต้องพบหมอ งูคลั่นขวัญฝอ ก็อาจมิย้อนมาเยือน ลึกจิตพนิจชังฝังเตือน ขลาดเขลาเป็นเจ้าเรือน และอำมหิตฤทธิ์ร้าย ผิดพ้องต้องจึงถึงตาย อีกฟากอีกฝ่าย ให้หายไปจากชีวิต ฆ่างูหนึ่งได้ดั่งจิต ค่ำมาสารทิศก็มิได้หมายไร้งู เมฆลอยคล้อยจันทร์ก็รู้ เมฆยังมีอยู่ในหยาดน้ำตาพโยม ต่อมานะคะก็จะมานำเสนอบทวิจารณ์ในหัวข้อเรื่องการปกป้องกลายเป็นการทำร้ายค่ะ บทกวีนิพนธ์เรื่องเหาเมฆเทาใต้เงาจันทร์นะคะ ในหนังสือรวมบทกวีอีกฟากด้านกระดานหก โดยศิวการปทุมสุติ ได้รับรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด กวีนิพนธ์เรื่องนี้มีความโดดเด่นในด้านการนำเสนอแนวคิดที่สร้างมุมมองเกี่ยวกับความแตกต่างของช่วงวัย ชนชั้น และอุดมการณ์ มีการฉายภาพการต่อสู้ทางวาทกรรมและอำนาจ ซึ่งแทรกซึมในทุกระดับทั้งสังคมไทยและสังคมโลกผ่านสัญลักษณ์กระดานหก เพื่อกระตุ้นให้ผู้อ่านมองโลกด้านหนึ่งที่แปลกต่างจากกรอบความคิดเดิม ในบทกวีเรื่องเห่า กล่าวถึงความรุนแรง ความกลัว เห่า เมฆเทาใต้เงาจันทร์ ในหนังสือรวมบทกวี อีกฟากด้านกระดานหก กล่าวถึงเหตุการณ์ของบ่ายวันหนึ่งที่มีงูเลื้อยเข้ามาในโรงไม้ แล้วมีสุนัขสี่ตัวคือ อีดำ ไอด่าง อีผอม และไอมอม พากันเห่าและรุมกัดงูอย่างดุเดือด จนมีผู้คนเข้ามาช่วย ต่อมาหมาสองตัวโดนพิษงู คืออีดำกับไอด่าง บาดเจ็บจนต้องรีบพาไปหาหมอ ต่อมาคนเล่าเกิดความรู้สึกผิด เศร้าและตั้งคำถามกับตนเองว่าต้องถึงขั้นฆ่างูเลยหรอ จึงสะท้อนให้เห็นธรรมชาติของความกลัว โฮกโฮกกระโชกกระชั้น ลมนิ่งบ่ายนั้น น้องพี่สีลุ้มกุ้มล้อม อีดำไอด่างตั้งป้อม ฉับไวไอมอม อีผอมโดดผางขว้างฟัด บทนี้ฉายภาพให้เห็นหมาสี่ตัวที่เห่า โฮกโฮกกระโชกกระชั้น ผู้แต่งเลือกใช้คำนี้เป็นการเลียนเสียงธรรมชาติ ทำให้เห็นภาพการต่อสู้ที่ดุดัน รุนแรงด้วยความกลัว พร้อมที่จะจู่โจมงูตลอดเวลา เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงสัญชาตญาณของสัตว์ ไอด่างก็โหยงโดดเหยง แต่ลายนักเลง ยังตั้งหางชูหูชัน เขารีบเผด็จศึกพลัน ด้วยหัวจอบหัน กระหน่ำซ้ำฟาดซ้ำๆ ฉากนี้สะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงและสัญชาตญาณของมนุษย์ การที่ผู้แต่งใช้คำว่า กระหน่ำซ้ำฟาดซ้ำๆ ทำให้เห็นภาพการกระทำที่รุนแรงและต่อเนื่องอย่างไม่มีชะงัก แสดงให้เห็นถึงความกลัว ที่สามารถทำให้มนุษย์ลงมือทำอย่างไม่คิด และสะท้อนให้เห็นถึงสัญชาตญาณการปกป้องตัวเองที่มักมาก่อนความคิด จิตคิดพิฆาตตามฆ่า ยังไม่ลดลา เขาถามเขาทำทำไม ทั้งอาจจะช่วยหมาไล่ ให้มันเลื้อยไป ต่างไกลร้างกันก็พอ สะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งในใจของมนุษย์ที่เกิดขึ้นหลังจากการใช้ความรุนแรง เมื่อความกลัวและความโกรธหายไป จึงเริ่มตระหนักถึงความผิดที่ตนเองได้กระทำลงไป ผู้แต่งชี้ให้เห็นว่ามนุษย์มักฆ่าเพราะความกลัว ทั้งที่สามารถเลือกหนทางที่จะไม่ฆ่าได้ จึงสะท้อนให้เห็นถึงการมีจิตสำนึกไม่เบียดเบียนสัตว์ เมฆลอยคล้อยจันทร์ก็รู้ เมฆยังมีอยู่ในหยาดน้ำตาพโยม สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกผิดและความเศร้าที่ไม่มีวันจางหายไปจากใจมนุษย์ แม้เหตุการณ์ภายนอกจะจบลงไปแล้ว แต่ภายในจิตใจมนุษย์ยังคงขุ่นมัวอยู่ เนื้อหาของบทกวีเรื่องนี้อ่านแล้วทำให้ตระหนักถึงความรุนแรงและความอำมหิตที่ซ่อนอยู่ในใจมนุษย์ ซึ่งมักถูกปลุกขึ้นมาโดยความกลัวและสัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอด บทกวีเริ่มต้นด้วยภาพเหตุการณ์ธรรมดาอย่างหมากับงูต่อสู้กัน แต่ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นการสะท้อนจิตใจของมนุษย์ที่เข้าไปเกี่ยวข้อง เมื่อหมาได้รับบาดเจ็บ มนุษย์รีบลงมือฆ่างูโดยไม่ลังเล โดยเชื่อว่าการกำจัดภัยคือสิ่งที่ถูกต้อง ทว่าภายหลังกลับเกิดความสำนึกและตั้งคำถามกับตนเอง ซึ่งแสดงถึงการตื่นรู้ทางศีลธรรมว่าบางครั้งความรุนแรงที่เราใช้ปกป้องอาจเป็นการทำลายโดยไม่จำเป็น กวีจึงพาให้ผู้อ่านตระหนักถึงความจริงที่ว่าการฆ่าไม่ได้ดับความกลัว แต่กลับทิ้งร่องรอยของความรู้สึกผิดและความเศร้าไว้ในใจ จุดเด่น สะท้อนสังคมอย่างเห็นได้ชัด กระตุ้นความรู้สึกของผู้อ่านได้ดี ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านถ้อยคำได้ดี ใช้ภาษาที่ชัดเจน จุดด้อย อาจจะมีถ้อยคำที่ทำให้เห็นภาพความรุนแรง อาจทำให้ผู้อ่านบางคนบางกลุ่มสะเทือนใจมากเกินไปค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ